อืมแล้วผมก็แปลงร่างเป็นค้างคาวมา หน้าบ้านตรงนี้คิดว่าได้อยู่นะโอเคเสียงอยู่นี่ชัดเจนแจ่มแจ้งมาก ตีมาเออพับไปพับดีๆจะย่อนั่นเดี๋ยวไม่เทสดี แต่เพื่อนถ้าเกิดสตีฟไม่ปล่อยมือเครื่องนั้นนะบอกเลยว่าคนนั้นคือแบบ มีโอกาสแบบเดี้ยงคาคาเสาสูงมากโอเคว่าตรงนี้ ได้ปะเนี่ย อ่ามาดิเพื่อนติดหนืดเลยดิอืมออกไม่ได้ Add-on เส้นผมเมดูซ่าเป็นอีกหนึ่ง add-on ในหลายๆอันของ The Dark Lord ที่ถูกปรับมาใหม่ ปรับมาตอนไหนก็ไม่รู้โดยความสามารถของมันนะเมื่อเราทำการวับไปที่หน้าต่างหรือไม้ที่พับอยู่อะตอนอยู่ในร่างค้างคาวอะจะทำให้เซอร์ในระยะ สิบสอง เมตร ติดหนืด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิเลย โดย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหนืดเทียบเท่ากับขวดของตัวตลกเลยนะคืออย่างเทพจัดอะเดี๋ยวเราสามารถเอา add-on นี้มา combo กับอะไรก็ได้นะคือมันเป็น add-on ที่ดีมากแต่ผมจะเลือกเป็นหมวกนักเดินทางที่จะให้เราสามารถเปลี่ยนร่างไปมาได้ไวสุดๆเพื่อที่จะสามารถว่าฟาดๆได้แบบแจ่มเมียมากๆโอเคแล้วก็ในส่วน perk เนี่ยจะเป็นแบบจัดเต็มหมดเลยนะเพราะว่าผมไม่ได้เก่งตัวละครนี้สักเท่าไหร่ก็จะมีสวิตช์คนตายที่ถูกปรับไปกั้นเครื่องนานขึ้นจะมีกั้นเครื่องต้นเกมเจ้าเขาระเบิดแล้วก็ perk No One ที่โดนด่าตลอดว่าเป็น perk ของคนขี้แพ้แต่ใส่มาแล้วชนะแล้วกันนะโอเคก็จะมีตามนี้อยู่ในเกมกันดีกว่าปะ Let's go dude คลิปนี้มีสปอนเซอร์นะครับ ร้านโฮลิไสตัวแทนจำหน่ายหูฟังที่เทพที่สุด สั่งซื้อง่ายจัดส่งไว เลือกได้เลย ไม่ว่าจะเล่นเกมหรือฟังเพลง หูฟังบลูทูธหรือ wireless ก็มีครบถ้วนทุกสไตล์ และอย่าลืมโค้ดพี่ยีน รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาทนะครับ มาเริ่มมาก็เปลงไปข้างคาวกันเลยเอาละใครกรีดใส่ผมวะเนี่ย เอ๊ะมันอยู่ตรงนี้นะคิดว่าโอเค มาโอเคนี่ไงป่ะคือเขาจะแบบตัวติดหนืดแบบ จึงนึงแบบถึงปานกลางกันเลยเอ้ยพับเลยเหรอโอ้โหไม่มีการบนตั้งนิดนึงเลยอะ ไอ้เพื่อนเอ๊ะค้างคาวเราจะแบบได้ตอนไหนวะเนี่ย ดักอันนี้ก่อนเผื่อเขาจะแบบเออดักอันนี้ไว้ ไปไหนไอ้โดดไหมโดดซ้ายขวาไหมเอ้ยไม่ยอมโดดด้วย อืมเราโดดไวด้วยโอเคไปล่างค้างคาวมาน่าจะเสร็จแล้วครับพี่ว่า แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็กลับมาหันมาติดป้าตรงนี้คิดว่าโอเค น่าจะติดหนืดอยู่นะคิดว่าตรงเนี้ยป่ะ อ่าอย่างนี้เหมือนจะไม่ติดหนืดนะคิดว่าไม้มัน เยอะจังอะไม้อะลองมารอบนึงหลอกไม่ได้เลย ตัวเรามันแบบสูงเกินอะอืม เห็นคนอยู่ข้างหลังด้วยแต่เอ้ยนั่งแบบอะไรวะน่ะ โอเคดักอันนี้รอบนึงแล้วก็มุมบอกกลับมา เอ้ยว่ะโอเค มันมีแต่คนแบบรอช่วยตอนเนี้ยทันปะเนี่ยถ้าเกิดผมแบบ โอเคอุ้มอย่างนี้ทันอยู่เพราะว่าอะไรนะ เขาไม่ได้อยู่ตรงไม้ขนาดนั้นอืมแขวนเลย เอาแล้วเป็นแบบเครื่องไหนกั้นวะเนี่ยเขาเขาลองด้วยนะเมื่อกี้อ๋อคือเครื่องนู้น อ๋อไปช่วยตรงนู้น ป่ะน่ะอันนี้หรือมันแบบ อ่าเนียนมาแต่แรกแล้ว อ๋อคนนี้เป็น Saber Ward โอเคหลอกมารอบนึง ตัวละครเรามันสูงอ่ะมันหลอกไม่ค่อยได้อ่ะหมาแต่เรายัดมาใจจ๋าไงเพื่อน อืมตบหลังมาก่อนทีนึง โอเคเดี๋ยวเราจะแปลงร่างมาตัวนี้เอาเราก็ warp ใส่เลย ทันปะเนี่ย เฮ้ยไม่แล้วมันจะออกวันนี้ป้าคิดว่า เหมือนเขาจะปาดเปรียวว่าคิดว่าเอ่อไม่รู้ว่าติดหนืดไหมคือผมพยายามดูจาก อ่าการแบบ การ การก้าวของซื้อถ้าเกิดมันก้าวสั้นๆหน่อยคือมันจะติดหนืดจริงนึงอ่ะ คิดว่าตรงนี้ทันปะคิดว่า อืมตรงนี้ทันอยู่ โอเคแขวนไปอีกสักรอบหนึ่งให้เครื่องมันแบบ อ่ะกั้นก่อนเอ้ยเครื่อง ไม่ยอมกั้นอ่ากั้นสักทีอย่างนี้ โอเคเพราะตอนนี้ติดอยู่บ้างคิดว่าสิบสองเมตรมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนะเอาจริงๆติดไหมตรงนี้ติดหนืดไหมอ่าคนนี้ติดหนืดป่ะป่ะเขาจะก้าวแบบไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อ่ะเออแต่เขาโดดไวอยู่คนนี้ สวัสดีเพื่อน โดนว่าตรงนี้คิดว่า เฮ้ยอะไรไปโดนก่อน เมื่อกี้เครื่องไหนที่มันแบบอ่ามันกั้นอ่ะอ่าไปเครื่องนี้โอเคเราเปลี่ยนคนไล่มั่งดีกว่า เดี๋ยวเราจะแบบ อืมจำเจเกินไป รู้สึกว่าโซนนี้จะไม่มีหน้าต่างนะนอกจากบ้านเล็กอันเนี้ยแต่ถ้าเกิดพับไม้นี่ผมจะแบบผมจะวิ่งไปเลย วนป่ะเนี่ยโอเคอย่างนี้วนจริงมาหลงไฟอย่างนี้ต้องโดนตบหลังอืม เอ๊ะต่อไฟย่าเอ้ยมีตัวประกอบด้วยนะคนนี้สุดยอดเกิน อ่าจะบล็อกสามป่ะอย่างนี้บล็อกสามนี่คือแบบสุดเกินนะ บล็อกป่ะน่ะเอ้ยบล็อกด้วยอีกสักคนไหมโอ้ถ้าเกิดบล็อกสักสองคนหลุดอยู่เนี่ย ระเบิดหน่อยเพื่อน อ่าไปเครื่องไหนก็ไม่รู้เอ้ยเครื่องนี้โดนจนได้ เพื่อนขออนุญาต มาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนร่างกลับมา อ่าอย่างนี้ติดหนืดชัวร์ป้าครับผมดูดิครับผมเขาจะแบบเดินก้าวขาไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อ่ะอืมเอาไปแล้วเนี่ยปิดปิดหน้าต่างตามเลย ไม่เกรงกงเกรงกลัวทั้งแหละ โอเคตอนนี้ค้างคาวเรากำลังจะกลับมานะ แต่คือแบบจะได้หรือเปล่าตอนนี้ตอนนี้มันน่าน่าจะข้ามได้ปะตรงนี้คิดว่า ลองได้ทีนึงได้ไหมเนี่ย อ่าเอ้ยข้ามอยู่นะแต่ผมไม่โดนเองแหละอันนี้ อันนี้คือแบบผิดพลาดส่วนตัว เพื่อนทำไมดิ อัพไหมดิ วาบไปเลยตรงเนี้ยผมก็ปีล่างกลับมา เอาไปแล้วเอาออกมานี่ออกมานี่ นี่ติดหนืดอยู่ป่ะเนี่ยอ่าหนืดอยู่หนืดอยู่หนืดอย่างนี้ก็น่าจะแบบ ตบหลังได้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่โดน เอ้ยเมื่อกี้จกหลังไปนะเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้เฉย มาไปไหนต่อเพื่อนตรงนี้มันจะแบบฉีกยากกันหน่อย ผมไม่อยากกดคลิกขวาจริงๆอยากจะแบบอยากจะ test ดีคลิกขวาจากเขาอยู่แล้วแต่ผมแบบไม่ได้เซียนขนาดนั้นไงตบหลังมา เอ๊ะหมอนี่ยาโอ้ยมันมีแต่คนแบบรอช่วยเพื่อนแบบส่งไฟอีกเดียวอะ คนนี้ต้องขอข่าวแล้วปะผมจะไม่แขวนนะโอเค ตามนั้น เอาแล้วไปไหนละ รอยหาย ตรงนี้อยู่เลยอะน่ะ ไปแล้วปะน่ะเนี่ยรอยมันหายข้างหลังนั่นจริงๆแต่โอเคผมขี้เกียจหาช่างมันแล้วกัน เอ้ยเอาว่ะโอเคมีคนตรงนี้เห็นรอยอยู่ นี่มาดิคริสติดหนืดหมามันหนืดพอกับขวดโตตกเลยอะไรปะ คือมันแบบเดินแทบไม่ออกอ้าวปาดเปรียวฉีกกันแบบไกลเลยน่ะ วนต่อไหม อ่าไม่ยอมวนต่อด้วยจะกดขวาแบบชาร์จพลังแต่สักหน่อย เอาไงเพื่อนได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ได้อยู่ เฮ้ยไม่โดนเหรอโอ้ มันเป็นทางที่แบบเอาหมดที่เพื่อนมาดีมาสักรอบนี้เมื่อกี้อุตส่าห์เป็นทางบีบแล้วน่ะ เอาไงเพื่อนเอาไงสักทีดิ อืมเอาแล้วไม่ยอมฉีกอย่างนี้ ไม่ยอมฉีกอย่างนี้ก็ <laughs> เฮ้ยจะเอาต่อสักรอบอ่ะเอาดิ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 เพื่อนเอาดิเอาดิ เอาฉีกเลยต้องฉีกแล้วผมไม่งั้นไม่รอดแน่อืมโบะ เอ๊ะหมอนี่ โอ้โห คนนี้มันไม่ปั่นไฟเว้ยคนนี้ มาดิดี มาตัวเองจะตายอยู่แล้วนะยังจะมาแบบมาช่วยเพื่อนแบบเทสดี อ่า ตรงนี้ถึงอยู่ตรงนี้ถึงอยู่ตรงนี้ เปลี่ยนร่างกลับมาอืมถึงปะเนี่ยตรงนี้คิดว่า เอาขึ้นข้างบนเฉยอย่างนี้ไม่ไม่ได้ติดอันนั้นอะไรครับผมไม่ได้ติดหนืด อ่าไปละคนนี้ มันจะบนอ๋อไม่ได้วนแมส อ่าสตีฟรอช่วยอยู่น่ะสตีฟคือไม่ไม่ปั่นแล้วเหมือนกันนะผมตอนนี้คนปั่นมีแค่แบบ แค่คนสองคนเองกันนะตอนเนี้ย อืมว่าจะเข้าบ้านถามจริง ว่าไหมตรงนี้ ออกมานี่ มาตัวเองติดหนืดอยู่เพื่อนมานี่เห็นปะเดินไม่ค่อยออกอะดิอืม โอเคตอนนั้นเครื่องยังแบบนั่นอยู่เลยนะโอเคผมไล่สตีฟก่อนดิหมั่นไส้คนนี้ว่ะหลอกได้ทีนึง มันหลับรอช่วยแบบอย่างเดียวเลยไม่ปั่นไฟ ไม่ปงไม่ปั่นแล้ว ปั่นไฟคืออะไรไม่รู้จักแล้วเอว่าแต่ลาล่าหายไปละผมขออ่าลาล่าอยู่นี่ป่ะน่ะ โอเคโอเคลาล่าอยู่นี่จริงหมาดีบ้า <laughs> หมั่นไส้อะวะดิคือแบบนายจะรักเพื่ออะไรขนาดนั้น เฮ้ยไม่โดนหรอโอ้โหหามจริง อืมไปละ ไม่ได้ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ มาตรงนี้แล้วก็ตามมา โดนตัง โอเค อย่างนี้ติดดืดอยู่นะเนี่ย เอาเพื่อนเอาไงดิ เออโดน hitbox ไปก่อน ผมดึงได้ไหมเนี่ยผมอุ้มได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ดีกว่า อุ้มก่อน มีตรงนี้โดนส่องไฟป่ะตรงนี้เอ๊ะส่องไฟเอ๊ะไม่ได้เพื่อนมาแล้วคนนี้คือตายเลยไง มาดีมาวิ่งกันอยู่สามคนไม่ยอมปั่นไฟ อืมตบหลังไปคนนึงมาดิดิสักคนดิบล็อกดิเอาไม่ยอมบล็อกด้วย โอเค ตายไปแล้วคนแรก เอ๊ะตรงนี้หน้าต่างปะเนี่ยตรงนี้ต่างอยู่มาวับใส่ก่อน แล้วก็กลับมาตรงนี้ หนืดปะอ่าหนืดอยู่จึงนึงแต่มันไม่หนืดนานมันหนืดแค่ห้าวิเองก็ดิ เอาไงดีเพื่อนจะวนเหรอตรงนี้วนตรงนี้จริงเหรอ วนตรงนี้จริงเหรอ ลงมาตรงนี้ใช่ป่ะเอ้ย เอ้ยเอาว่ะคนนี้ สักรอบนี้ ไปละ ได้เสียงตรงนี้อ่าอยู่นี่เพื่อน สักรอบดิสักรอบ โบเออจนได้อะว่ะคนนี้เสาขาวเนี่ยจำไม่ได้จริง ระเบิดปะเอ้าไม่ใช่ด้วย ตอนนี้คือแบบอะไรนะสวิตช์คนตายมันมันกั้นนานเกินอะความรู้สึกผมนะมันห้าสิบวิคือมันเกือบนาทีนึงเลยน่ะมีคนปั่นคนนี้ชัวร์ป้าผมผมจะวับเลยเราวับเราวับ ตอนนี้คนปั่นคิดว่า นี่บอกแล้วมีคนปั่น อืมเป็นไงเพื่อน คือแบบติดหนืดไปดิ โอเค skill ข้างๆมันก็ cooldown ไวอยู่ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นทางบีบผมถ้าเกิดเขาไปวนตรงนี้ก็คือแบบ เนี่ยมันจะไม่ได้เลยแหละ พับไปเพื่อนพับไม้ดิ เออพับไม้ดี รู้สึกว่าเหมือนจะมีแค่สตีฟป่ะที่ ยังไม่เคยแขวนตะขอขาวอ่ะ โอเคเอ้ยจะติดแล้วเครื่องนี้มาดีเพื่อน คนนี้ก็เหมือนจะตายแล้วเหมือนกันนะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดจากนั้นก็ขออนุญาตตบหลังก่อน แต่เพื่อนถ้าเกิดสตีฟไม่ปล่อยมือเครื่องนั้นนะบอกเลยว่าคนนั้นคือแบบ มีโอกาสแบบเลี่ยงคาคาเสาสูงมากโอเคว่าตรงนี้ ได้ปะเนี่ย อ่ามาดิเพื่อนติดหนืดเลยดิอืมออกไม่ได้ เอาแล้วทำไมเครื่องนั้นมันไม่แบบไม่กั้นวะน่ะเขาเพิ่งปล่อยมือไปไม่ใช่เหรออืมทืบก่อน โอเคตายแล้วยังเอ่ยอ่าคนที่ตายแล้ว ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าต้องหาสองหนุ่มคนนั้นให้เจอสองหนุ่มเทสดีคนนั้น โอเคทืบเครื่องก่อน เนี่ยปะคือเครื่องนี้กับเครื่องนู้นน่ะคือมันแทบจะแบบประมาณสักเก้าสิบเก้าเก้าแบบสองเครื่องแล้วแหละ คือแบบถ้าเกิดผมหา อ่าคนนึงไม่เจอหรือแบบหาคนนานเกินไปอย่างเงี้ยมีโอกาสแบบโดน สูงมากเลยแหละ เอ้าปั่นอยู่นี่แต่เมื่อไหร่วะเนี่ย อ่ะดีดิ มันก็จะออกทางนี้นะคิดว่า นี่ออกทางนี้ นี่เสียงวิ่งแบบชัดมากเลยเนี่ย เอ่อผมน่าจะเก็บได้แค่สามคนนะผมว่าตาเนี่ยคือแต่ละคนแบบ ปั่นไปกันสุดอยู่แล้วไม่โดนด้วยนะคนนี้ เนี่ยคนนี้จุกตึงมากนะผมว่าเกือบเดินตีจริงๆจังไม่น่าจะทันโอเคแต่ผมเจอ อะไรนะเรโต้แล้วไม่ใช่นักสืบแถบตอนแรกผมนึกว่านักสืบแถบ รัสกินคือแบบคล้ายๆกันด้วยนะเอชีวิตเพื่อนเอ้าแล้วสไตล์การบนของเขามันช่างแบบ ประหลาดยิ่งนักพ่อหนุ่มคนนี้ทำไมนายไม่เข้าไม้ตายยากหรอเล่นอย่างเงี้ยไม่น่าใช่ปะ โอเคอ่าแล้วผมเจอตีพอดีด้วยไง ดีนะเพื่อนเขาแบบอ่านเกมไม่เป็นถ้าเกิดเพื่อนเขาอ่านเกมเป็นที่ผมแบบตายยังเขียดเลยเนี่ยออกไปไหน ออกไปไหน รออยู่ตรงเนี้ยอ่าแน่ๆคนนี้มันสายเนียนเว้ยคนนี้ ตบหลังดีกว่า ผมไม่ปล่อยไฟแล้วรู้สึกปล่อยไฟแล้วแบบสู้ใครไม่ได้ เพื่อนตรงนี้ติดหนืดหน่อยเพื่อนสักนิดนึง อ่าอย่างงี้ติดหนืดนะอย่างเงี้ยหนืดแบบจริงๆจังแล้ว เอ้ยโยกก่อนเซียน อ่าติดหนืดอยู่ป่ะคิดว่าน่าจะหายนะพับไม้เอ้ย เดี๋ยวพับด้วยผมก็มูบอกมาก่อนรอบนึงอืมเก่งเหรอ โอเคโมลิคนนี้ปิดฉากเลยกันจริงๆอยากโมลิสตีฟมากกว่านะแต่ผมกลัวเขานั้นมีลูกเองอ่ะก็เลยแบบแขวนไปเถอะ อืม ขอกินเลือดแบบเทสดีหน่อย อืมแต่ว่าแก้วมาตวงด้วยเดี๋ยวมันเท่ เพราะว่าเกิดสตีฟกับลาล่าเขาไม่ติดเล่นวิ่งส่องไฟกันอยู่เนี่ยผมว่าตานี่น่าจะรอดสามรอดสี่จริงๆเลยคือถ้าเกิดเอาเวลาไปปั่นไฟจริงๆนะโอเคจีจี อะ แล้วผมเจอรอยพอดี รอยคนนี้เหมือนจะอยู่ตรงนี้อ่านี่ไงคนนี้เทสดีคนนี้ ก็ของับหลังมาก่อนอืมแล้วผมก็แปลงร่างเป็นค้างคาวมา หน้าบ้านตรงนี้คิดว่าได้อยู่นะโอเคเสียงอยู่นี่ชัดเจนแจ่มแจ้งมาก ตีมาเออพับไปพับดีๆจะย่อนะเดี๋ยวไปเทสดีว้าวแล้วเสาเขาเกิดสามอันโซนนี้หมดแล้วสองอันคือแบบ อยู่บนบ้านใหญ่ไม่ใช่ก็ได้นะตาเนี่ยคือแบบงอนแล้วอะ เหมือนเขาจะมาปั่น เอ๊ะอ่านี่ดีตรงนี้เออระเบิดไปก่อนเครื่องน่ะสปินเบิร์ดปะเนี่ย ตรงนี้มีหน้าต่างอยู่นะ วนปะ ไม่วน เขาออกมานี่นี่ไง ขั้นหลังบ้านอย่างงี้คิดว่ารอบบนก็ยาวอยู่ เอ้ยไม่ทันเอ้ยอืม ได้ปะเนี่ยตรงนี้คิดว่า เอาว่ะ ตรงนี้ว่ะ อืมมันจะวนกลับมา ข้างหน้ามีไม้อยู่ปะน่ะโอ้โหไม่มีก็แย่ละหลอกมาก่อนรอบนึง หลอกอีกทีนึงพับไหมอ่ะไม่พับพับด้วยก็โดนตบหลังไปก่อนอืม ล่าไมคนนั้นหิวกันไว้ไหววะเนี่ย โดดไหม โดดอยู่นะโดดอยู่ เฮ้ยโดดจริงโอ้โหมานี่มาเลยเองติดหนืดอยู่นิดนึง แต่เรายังไม่โดดแล้วน่ะไปไหนอ่ามาหน้าต่างนี้ไม่น่าทันแล้วผมเขาติดหนืดอยู่ อืมมากว่าเจ๊เล่นเสาขาวโอ้โหเอาจนแบบอืมเครื่องจะติดหมดแล้วมั้งเนี่ย เอ๋ ไปเครื่องไหนก็ไม่รู้ว้าไปแล้วไปกลางกาวมา เครื่องนี้ไม่ได้ปั่น เครื่องนี้ก็ไม่ได้ปั่น โอเคขออนุญาตมา ดูแถวโซนนี้ก่อนโอเค คือตัวเนี้ยอะไรนะ perk ที่คนตายมันกั้นแบบ ค่อนข้างโหดมากเลยเนี่ย เอ้าคนนี้ ก็อืมแปลงกันหมากัดไปก่อนทีนึง ไปไหนเอ่ย หน้าต่างปะ หน้าต่างจริง เอ้าโดดจริงกันนะนึกว่าไม่โดดตอนแรกก็หลอกโดดเลยอย่างงี้ โอเคเพื่อนเอาไงดี โดดต่างจริง หมาเพื่อนแล้วก็แค่บินข้ามมาเลย แล้วก็แบบตบหลังก่อนมองหลังงี้คืออะไรเนี่ยตายยากเหรอยังไม่มีหรอกมั้งคิดว่าลากมาแขวนตรงนี้ใหม่อีกสักทีหนึ่ง อืมให้เครื่องระเบิดไปก่อนแต่แบบ เอไม่ไม่กั้นสักเครื่องเลย น่าจะเป็นเอ้าไม่ใช่เครื่องนี้ที่ระเบิดด้วยน่าจะเป็นเครื่องนี้ปะที่ระเบิดอ่ะอ่านี่ไงติดช็อตอยู่ เอ้ามีคนอยู่บ้านใหญ่โอเคผมจะ หันหน้าตรงนี้แล้วก็ว่าติดหนืดชัวร์อย่างเงี้ย ติดหนืดกันหมดแน่เอ้าคนนี้ balance ฉีบกิโลเลยอ่ะ เอาไปละเอาออกมานี่ออกมานี่ รอยมันแบบแตกเกิน ออกไปไหนตามรอยมาอยู่นี่อยู่นี่ เตะ อ่าอยู่นี่มานี่เพื่อน หลอกมานี่ทีนึงอืมมันต้องหลงสักทีนึงกันนะ มีต่างอยู่ข้างหน้านี่ เออแต่เขาไม่วนตรงนี้เขาจะวนตรงนี้เหรอ หรือเพื่อน เฮ้ยโดดจริง มาดิโดดจริงนี่ก็ต้องแบบโดนเขาติดหนืด อืมโอ้โห ผมว่าอันนี้ค่อนข้างแบบเก่งจัดเลยนะไอ add-on เนี่ยอย่างที่ผมบอกอ่ะจะถึงไหมเนี่ยตรงนี้ผมล่ากมาไกลเกินเนี่ยหลุดนี่ชิบหายนะขี้เกียจมาไล่ใหม่ เออถึงอยู่แต่เขาไม่ใช่ตะขอขาวโอ้โหถามจริงเถอะ อ่ะแต่เครื่องมันรู้สึกว่าจะกองกองอยู่โซนนี้หมดน่าจะแบบโอเคอยู่โอเค มาแบบ อืมไล่ที่ก่อน ปั่นไหม อ่าเหมือนจะปั่นอยู่แต่เหมือนเขาจะปล่อยมือไปละ เหมือนจะมาโซนนี้โอเคเดินตามรอยมา ตามรอยหายตรงนี้ว่าละ ก็รอยหายได้ยังไงก่อน โอเคมุนวอลกลับมา ลีออนแคดี รออีกรอบนึง พับไปพับไหมพับไหมเออทำไมแต่ละคนเขาไม่ค่อยพับกับตรงนี้กันวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเดี๋ยวอะไรของเขาวะน่ะ ฉีกไป เออฉีกมาก็ต้องโดนโอเคที่ผมไม่ค่อยพังไม้อ่าในโซนที่ผมรู้สึกว่าพอจะได้ได้นะครับผมจะเก็บไว้เป็นแบบ อะไรนะเป็นจุด warp ของเขาให้เราแบบ อืมใช้ไอ้นอนได้ตึงๆอ่ะ มาคนนี้ อ่าแขวนครั้งแรก เครื่องกั้นตรงนู้น ทันปะเนี่ยเขาจะปล่อยมือแล้วฉีกไปเลยปะคิดว่า เอหายไปเลยเว้ย ตอนนี้คือ เซอร์เขาไม่ค่อยปั่นไฟกันอะ ไม่ใช่ว่าทักแล้วแบบติดปิ้งปิ้งปิ้งนะแต่ผมหมายถึงว่าเซอร์มันแบบ เขาไม่ค่อยแยกปั่นกันงี้ดีกว่า โอเคนึกว่าหาใครไม่เจอว้ามาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนะติดแล้วเหรอเครื่องนี้อือนี่แค่แบบเครื่องเพิ่งแบบหายกั้นเองก็น่ะติดเลยเหรอตอนแรกเหมือนปั่นได้ไม่เยอะดิ ปรับไหมตรงนี้ หลอกมันนี่ทีนึงเอ้า ตายยากปะไม่น่าใช่เหมือนคนนี้แค่อะไรนะ balance อย่างเดียว เหมือนตาละป้าคนนี้เอาพับไม้ <laughs> พับไปก็ไม่เป๊ะตายยังเอ่ยคนนี้อ่าตายแล้วคนแรก มาตายคนแรกตอนเครื่องหรือสองเครื่องอย่างนี้ก็น่าจะแบบพอไหวอยู่ รอยเข้ามาใหญ่นะโอ้ยเหลือเครื่องเดียวแล้วเนี่ย ถามจริง ปัดไปกันไปจัง เอเหมือนเขาขึ้นบนป่ะเนี่ยโอเค รอยออกนี่ เดี๋ยวผมจะว้าประมาณหน้าต่างนี้ทำป่ะเนี่ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้หน้าต่างนี้ไม่ได้ ได้ป่ะตรงนี้เอ้ยรอยรอยไม่ใช่รอยยากขยับตรงนี้ ไปว่าเขาได้อยู่ตรงนี้คิดว่า อ่าปีลีออน มาดีดีลีออน โดดหน้าต่างไหม โดดกลับด้วย นี่มาดิโดดกลับอย่างนี้เหรอก็ อืมกัดหลังมาเอาอะไรวะเนี่ยเราไปเครื่องกันหลังเพิ่งมากั้นเอาตอนเนี้ย เราเพิ่งเพิ่งทำงานเหรอหรือว่าไงหรือมันจะทำงานตอนเซอร์แบบปล่อยมือ อืมเป็นแบบเอาเครื่องไหนระเบิดก็ไม่รู้เครื่องอะ โอเคขอแบบหาคนก่อน เครื่องนี้ก็ปั่นได้จึงหนึ่งเอ้ยตรงนี้มีคนปั่นเห็นไฟฟ้าสถิตอยู่ มาแล้วผมมาตรง นี้เลยไงหมาน้องเดียขาสั่นติดหนืดอยู่ เอ้ยมันแบบมันไม่มีโลเลเลยว่ะคนเนี้ย มันไม่แบบมีโลเลมันจะแบบ มันโยกแบบเซียนเอ้ยอะไรวะเนี่ย ตัวติดอะไรวะเนี่ยกลับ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 มานี้ นี่กลับมาชัดเจนแจ่มแจ้งมากอืม คนนี้มันชอบโยกกลับมาก่อนแล้วค่อยพับเนาะ คือแบบสไตล์คน taste ดีปะ เอาไปละเอ้ย อยู่นี่เลยนะ มาเสียมา อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่ หมาเอาโดดจริงกันนะหมาเพื่อน ตัวเองติดหนืดอยู่นะโอเคมูนบอกว่ารอบนี้ ตาเอ๋เฮ้ยฉีกมาตรงนี้ ว่าเกิดอะไรคนนี้นานเกินมีโอกาสแบบติดสูงมากเลยเนี่ย แล้วมาออกคำแมวในด่านนี้ป่ะผมถามจริง <laughs> คือมันเป็นด่านที่แบบ จุด safe zone มันสวยเกินอ่ะ คนนี้มันชอบโยกคนนี้โยกก่อนเอ้ยแต่ยากก่อนด้วย หลอกมาก่อนทีนึงเอ้ย คนนี้เก่งจังอ่ะคนนี้ โอ้โห ว้าแบบรัวๆเลยคนนี้มันฉีกรัวๆเลยอ่ะเอ้ยฉีก อืมอ่านี่ไงจนได้แล้วผมมีโนวันนะแต่ผมคิดว่าไม่ได้เล่นนะตอนเนี้ย กดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเออ เอประตูโอเคยังไม่ได้เปิดแล้วคนนี้ก็เหมือนจะยัง ยังไม่ตายน่าจะแค่แบบเฟสสองอยู่ ประตูนั้นยังแบบโอเคยังโล่งเลยนะไม่มีคนเปิดนะผม นี่ยังไม่ตายแค่เฟสสองจริงโอเคเห็นลีออนนะลีออนกำลังแบบ กำลังเปิดประตูเรามี วาวตรงนี้ ได้ไหมเนี่ย ไปไหนละ เฮ้ยหายเลยอ่ะ ทำไมลีออนมันแบบเนียนไวขนาดนี้เอ้า หมาเรามีแบบนี้โนวันตบหน้าพี่ก่อนตาดีนะผมว่าเกี่ยวสักสองคนสามคนนี่ก็แบบดูหลาหมาเห่าแล้วอะ แต่เราต้องรีบดิ่งไปตรงบ้านเล็กก่อนนะไม่รู้จะทันปะเนี่ย ถ้าเกิดเขาฝืนเปิดเลยก็ไม่ทันอะ โอเคฝืนตายละทันปะเนี่ยทันปะเนี่ยกว่าจะกว่าจะบินกว่าจะถึงเลยอีก จริงปะ ถ้าเกิดฝืนเปิดเลยก็ไม่ทันนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ได้เปิด ยังไม่มีใครได้เปิดทั้งนั้นตอนนี้ ฮะนกบินตรงนี้มันเห็นอยู่ เนี่ยบินตรงขอบเนี่ยเมื่อกี้เห็นตรงเนี้ย จริงๆนะตรงเนี้ย นี่ไงรอยเลือดรอยเลือด นี่อยู่นี่เนี่ยอยู่นี่หนีตายยาก น้องเนียขาสั่นตายยากแบบคมๆว่าคนเนี้ยเป็นคนไทยเว้ยเขาพกแบบตายยากแทงหลังลูกเองแน่นอนผมขอแขวนแบบตายๆก่อนเพื่อเอาชัวร์ก่อนอย่างน้อยเก็บสักสามก็ถือว่าชนะแล้วตาเนี้ย สำหรับที่ที่แบบปั่นไฟไวขนาดนี้ <laughs> โอเคตายแล้วคนแรกประตูเปิดวะน่ะตรงนั้น ถ้าเปิดอยู่ก็ถือว่าแบบถือว่าเขาชนะปล่อยไปเลย เปิดปะเฮ้ยไม่ได้เปิดด้วย เดี๋ยวนะแล้วผมต้องหาหลุมกับคุมประตูไปด้วยเนี่ยจะเอาอะไรไปได้ก่อน อะ หลุมอยู่นี่ โอเคทึบก่อน เออมานี่มาประตูนู้นก็เปิดได้แบบได้เยอะมากเลยอะ อ่ะเจอแล้วครับผมเจอแล้วเจอแล้วนี่นี่นี่กำลังแบบพยายามเดินเนี่ยอยู่เลยน่ะโอเคผมจะให้เขาติดหนืดให้มากสุดก่อน นี่หวัดดีเพื่อนสปินป่ะน่ะไม่ใช่อืมตบหลังมาอืมยังจะเก็บสีได้เนาะสำหรับสถานการณ์ที่แบบ แพ้ไปแล้วประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ อืมขอกินเลือดแบบสาวงามคนนี้ก่อน อืม <laughs> ชอบแบบที่มันแก้ประตูกินมากเลยอ่ะ อืมอร่อยอ่าน้องเนียมีแค่หลุดฮุกตายยากแทงหลังกับปั่นไวแล้วก็ที่เหลือคือจะเป็นแบบโดดเงียบปาดเปียวตายยากแล้วก็ sprint burst โอเคก็จีเลยกันตานี้เกือบแพ้แต่ก็กลับมาได้อยู่
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願いなんてもうすぐもっともっと。